สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีวิธีการไล่ยุงที่เห็นผลแบบง่ายๆมาฝากกันค่ะ เพียงแค่เรามีกระเทียมจีนเท่านั้นนะ เราก็สามารถไล่ยุงให้ไกลไม่มากวนใจอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย ก็ให้เรานำกระเทียมจีนทั้งหมด สิบห้ากลีบนะคะ มาตำได้เลย ก็ไม่จำเป็นต้องตำให้ละเอียดนะคะ ตำแค่พอแหลกๆก็พอค่ะช่วงนี้หน้าฝนนะ หลายๆบ้านน่าจะเจอปัญหาเหมือนพี่ขวดค่ะ บ้านพี่ขวดช่วงนี้ยุงเยอะมากๆ กัดตลอดเลยนะคะ มาตอมากวน กลางคืนจะนอนเนี่ยบางทีก็มากวนใจเรานะคะ ใช้วิธีนี้เนี่ยง่ายแล้วก็เห็นผล เนื่องจากว่ากระเทียมทุกบ้านก็มีติดบ้านอยู่แล้วนะคะ ก็ให้เราโขลกแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ เราก็จะบุบุให้เขาพอแหลกประมาณนี้นะคะเปลือกของกระเทียมไม่ต้องเอาออกนะ เก็บไว้แบบนี้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรานำน้ำส้มสายชูค่ะ เป็นน้ำส้มสายชูแท้ น้ำส้มสายชูเทียมได้หมดเลยนะคะ ก็ให้เราเทใส่ลงไปจนท่วมกระเทียมเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราคลุกคลุกบุบุเขาแบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะทีนี้ก็ให้เราหาถ้วยหรือภาชนะที่ไม่ใช้แล้วนะคะ แล้วก็นำกระเทียมที่เราแช่ไว้ในน้ำส้มสายชู เทลงได้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปวางในบริเวณที่ยุงชุมอย่างเช่นหน้าประตูบ้านเรานะคะ ตรงนี้เนี่ยเราจะวางทิ้งไว้ประมาณ สี่ถึงห้า วัน ถ้าหากว่าน้ำส้มสายชูแห้ง เราก็สามารถเติมน้ำส้มสายชูเพิ่มได้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าบ้านพี่ขวดนะคะ ยุงชุมมากเลยนะ ก็ให้เรานำมาวางแบบนี้นะคะ สักประมาณ สี่ถึงห้า วัน ก็ให้เรามาเปลี่ยนทีนึง หรือว่าถ้าเราดูว่าน้ำส้มสายชูเขาแห้ง แต่กระเทียมยังอยู่สดดีนะคะ ก็ให้เราเติมน้ำส้มสายชูลงไปแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าหากว่าตัวกระเทียมเขาฝ่อแล้วนะคะ อันนี้ก็ให้เราทิ้งแล้วก็เปลี่ยนใหม่ได้เลยค่ะ ทำครั้งหนึ่งก็จะอยู่ได้ประมาณ สี่ถึงห้า วัน รับรองว่ายุงจะไม่มากวนใจแน่นอน เป็นวิธีง่ายๆ ลองทำกันดูค่ะ